สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นการ มาอยู่วัดวันแรกนะครับ บรรยากาศก็จะ เงียบเหงาหน่อยอันนี้เป็นกุฏิที่อยู่นะครับพาดูกุฏิดีกว่าว่าเป็นยังไง ก็อันนี้ก็เป็นด้านนอกนะครับกุฏิที่อยู่ เราต้องอยู่ที่นี่2 สัปดาห์รวมเป็นนาคด้วยแล้วก็เป็นพระอีก7 วันภายนอกกุฏิก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกุฏิที่ ผมนอนนะครับก็จะ ไม่มีอะไรเลย มีพัดลมตัวเดียว โล่งๆไม่มีอะไรเลย ก่อนขึ้นมาก็ ต้องทำความสะอาด ฝุ่นเยอะมาก ตอนนี้ก็ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วพักผ่อนตามอัธยาศัย ก็จะนั่งนั่งนอนนอน รอทำวัดเย็นผมมาบวชที่วัดสายไหมครับอันนี้เป็นนาคอยู่ยังไม่ได้เป็นพระมาบวชกับเพื่อนนั่นคือย่า เซ ทำอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็ยังท่องบทสวดไม่ได้เลยครับก็ต้องคอยซ้อมท่องด้วยกันมาอยู่วันแรกก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง บรรยากาศวัดด้านนอกนะครับของวัดสายไหม ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามช่วงนี้วัดสายไหมคนจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้วัดสายไหมกำลังดังเรื่องท้าวเวสสุวรรณที่เขาเพิ่งสร้างใหม่คนจะมาไหว้สักการะเยอะมากมี4 องค์ คนจะเยอะมากช่วงนี้ อันนี้ก็จะเป็นของที่เตรียมมานะครับเตรียมมาอยู่วัด จะมีกระเป๋า เป็นพวกเครื่องอาบน้ำอะไรเงี้ยครับเครื่องอาบน้ำ แปรงสีฟันยาสีฟันแล้วก็อุปกรณ์ใช้ ภายในตัวเราเนี่ยนะครับแล้วก็มี พวกเสื้อผ้า ซึ่งต้องเป็นชุดขาวนะครับ เราต้องนุ่งขาวห่มขาวตลอดเวลาก็จะมีกระเป๋า2 ใบ ก็พวกหมอนข้างผ้าห่ม มีเสื่อไปปูนอนเพราะว่าห้องมันไม่มีอะไรเลยต้องใช้เสื่อปูนอนเอา ไม่มีอะไรทำครับก็ต้อง มา เป็นบทสวดซึ่งตอนนี้ยัง ท่องไม่ได้เลย ยังท่องไม่ได้เลย ยากมาก แต่เราโชคดีเราบวช2 คนเราเลยแบบมีคู่ซ้อมกันนะครับ อนุกัมปังอุปาทายะบทนี้ได้ปะ จริงเหรอโอ้มึงหนักแล้วเนี่ย หนักแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วครับ เขาก็กำลังไปทำวัดเย็นนะครับ
Talking on the phone and watching Friends. She doesn't know what kind of girl she is. She got a room full of big and everything she wants. A broken heart every time she fall in love. Ooh, every time she fall in love. Her smile is bright as the daylight. She got that dreamy eye. Every time she fall in love. Don't tell her where to go. She thinks she'll make it.
อันนี้ก็เพิ่งสวดมนต์เสร็จนะครับ เป็นสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับ เข้าโบสถ์มาสวดก็ประมาณ5 โมง ตอนนี้ก็6 โมงครับ ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง เมื่อยมาก เพิ่งออกมาจากโบสถ์ก็ต่อไปก็จะเป็นไปหาหลวงตาที่คอยดูแลอยู่ ก็ต้องไปสวดคาถาเอสาหัง มันคือคาถาบวชต่อ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เลย หลวงตาก็จะสอนนะครับ เอาจริงๆเมื่อกี้ตอนสวดมนต์ก็คือแอบเมื่อยมาก โคตรเมื่อยเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเราต้องนั่งท่าสวดมนต์1 ชั่วโมงเต็ม แล้วบทสวดก็ยาวมาก ตามไม่ทัน ก็วันแรกก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เหลือแค่รอเวลาไปสอบสวดมนต์กับหลวงตานะครับ ก็วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เมื่อกี้เพิ่งไปเรียนมา เรียนท่องมา เดี๋ยวว่าจะกินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนนะ พรุ่งนี้ต้องตื่นตี 4ไปช่วยหลวงพี่บิณฑบาตตอนเช้า เหนื่อยมาก กลับมากินข้าวที่กุฏินะครับ ตอนนี้ยังกินได้อยู่นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นพระ เราเป็นนาคอยู่ เดี๋ยวพอเป็นพระเราก็ต้องห้ามกิน ใช่ป่ะ คุณเสก
ห้ามกินไอ้นี่กินมาม่า
<laughs> มาม่าก็ไม่ได้ จริงจัง เป็นผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว ข้าวน่ากินมากนะครับ หรือว่าหิวก็ไม่รู้ เพราะวันนี้เหนื่อยทั้งวัน ภารกิจใน1 วันของการเป็นนาคก็จบลงแล้ว ขอตัวไปทานกะเพราหมูสับไข่ดาว กับอาจารย์เสกก่อนนะครับ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นไงก็ค่อยว่ากัน ตี 4เนี่ยพรุ่งนี้ แค่วันแรกก็เหนื่อยละ ท้อเลย พรุ่งนี้เจอกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:15 นะครับ ก็ตื่นมา ล้างหน้าแปรงฟัน
Okay.
มืดมาก เหมือนพระยังไม่ตื่นกันเลยนะตอนนี้ เราต้องเตรียมตัวมา ล้างหน้าแปรงฟันเพื่อออกไปช่วยพระบิณฑบาตนะครับก่อนไปบิณฑบาตเนี่ยเราก็ต้องไปทำวัดเช้าก่อนก็คือไปสวดมนต์
อาเจมกูหลับอยู่ไอ้สัส แย่เลย ผี แต่ว่ามัน
Come back to my city あの日の君はどこ Come back ってるよって泣いたあの夜も Come back to my city 一人歩いてもなんだか物足りなくてもどかしい Song for you.
ตี 5:30นะครับเพิ่งทำวัดเช้าเสร็จ ต่อไปก็จะเป็นภารกิจใหญ่แล้วออกไปเป็นนักบินไปขี่รถบิณฑบาตนะครับรถก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับตัวซิ่งเลยตัวนี้ตัวแรง ไปซิ่งที่ไหนครับ
อันนี้ใส่อะไร ของพี่ใส่ข้าวกับแยกกับน้ำใช่ปะ ไม่เดี๋ยวเขาจะให้มาเป็นถุง เอา น้ำเปล่าใส่นี่ อ่าเอาไว้ไปกิน
ส่วนของผมเป็นคันนี้นะครับ ตัวแรงเหมือนกัน ประสบการณ์เป็นผู้ช่วยนักบินวันแรกรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่ามึงอะมึงอยากไปไหมล่ะ
<laughs> ระหว่างที่รอหลวงพี่เราก็เจอแก๊งนักเลงแก๊งใหญ่อยู่ครับ โย
โย
ตื่นเช้าจัง ว่าไงไอ้หนุ่ม ไอ้หนู ขี้เล่นนะครับ เป็นการออกไปช่วยพระบิณฑบาตครั้งแรกในชีวิตนะครับก็จะตื่นเต้นนิดนึง ไม่เคยเลยหลวงพี่สายผมมาแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมตัวออกไปบินนะครับ ตอนนี้ก็ กลับมาเข้าวัดแล้วครับเพิ่ง ไปบิณฑบาตเสร็จมาไปช่วยหลวงพี่บิณฑบาตมาหลวงพี่กำลังฉันข้าวเราก็ต้องรอเสิร์ฟอาหารให้หลวงพี่พอเสิร์ฟเสร็จเนี่ยเราก็กินได้แต่ต้องรอพระกินก่อนนะครับตอนนี้ก็นั่งรอ นี่หลวงพี่กำลังฉันข้าวอยู่ข้างหลังผม แต่จริงๆต้องมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยจะไปลงโบสถ์เพราะว่าวันนี้มีนาคมาบวชใหม่ก็เลยเหลือพระในวัดไม่เยอะเดี๋ยวน่าจะทยอยออกมาฉันข้าวเรื่อยๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าโบสถ์หมดเพราะว่าวันนี้มี มาบวชใหม่เลยมีที่เห็นแค่นี้นะครับโคตรหิวเลย แต่กินไม่ได้นะครับ ต้องรอพากินก่อน แล้วก็มีไข่พะโล้นะครับ อันนี้ลาบปลาดุก เป็นลาบปลาดุกนะครับ ไข่พะโล้ อร่อยอะ
ใช่ทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
อร่อยอะ
สุดยอด
พออิ่มแล้วก็เริ่มง่วงแต่ว่าก็ต้องมา ท่อง บทสวดนะครับ เดี๋ยวตอนบวชแล้ว ท่องไม่ได้ โดนพระด่า ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 90% แล้ว ขออีกนิดนึงก็น่าจะได้แล้วต้องใช้เวลาท่องสัก ชั่วโมงหนึ่งก็ว่าจะขอนอนพักแล้วตอนเย็นค่อยว่ากันว่าจะต้องไปทำวัดไหมรอพระว่าอีกที โอเคครับ ตอนนี้ก็ฝึกท่องไปได้สัก เกือบชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มง่วงแล้วครับ ประมาณ 10 โมงกว่า ไม่มีอะไรทำแล้วก็จะเป็นช่วงว่างๆ พระท่านก็ให้พักผ่อนตามอัธยาศัย เหมือนจะเริ่มง่วง ผมว่าจะขอตัว ไปนอนก่อนนะครับ แล้วก็
Okay.
ส่วนตอนเย็น ยังไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรบ้าง อาจจะต้องมีทำวัด แล้วก็เก็บของอะไรช่วยพระไป นอนก่อนนะครับ โอ้ย ก็เป็นนาคมา 5 วันนะครับ กิจกรรมทุกวันเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมหมดเลย ตื่นเช้ามาทำวัดเช้า ทำวัดเช้าเสร็จแล้วก็ไปช่วยพระบิณฑบาตตอนเช้า ก็คือเข็นรถช่วยพระบิณฑบาตกลับจากช่วยพระบิณฑบาตก็มาฉันเช้า ให้พระฉันเช้า เสร็จจากฉันเช้าก็เป็นงานทั่วๆไปที่พระเขาใช้เราทำอย่างเช่น ยกนู่นยกนี่ กวาดนู่นกวาดนี่ อะไรประมาณนี้ครับ พอเสร็จจากงานทั่วๆไปก็กลับมาฉันเพลก็คือพระจะขึ้นฉันเพลเราก็ไปช่วยเสิร์ฟอาหารให้พระฉันตอนเพลนะครับ พอฉันเพลเสร็จก็เหมือนเดิม ก็มีงานนู่นนี่นั่นให้ทำเรื่อยๆพอไม่มีงานเราก็ขึ้นมานอน ก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวันของนาคตลอด 5 วัน จริงๆก็อยากจะถ่ายให้ดูทั้ง 5 วันนะแต่ว่ามันกิจกรรมมันก็ซ้ำๆไปซ้ำมาเหมือนเดิม ถ่ายยังไงมันก็เหมือนเดิม ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ผมต้องโกนผมแล้ว ก็น่าจะปิดคลิปกันที่ประมาณเท่านี้ครับก็เป็นกิจกรรมที่ตอนเป็นนาคต้องทำนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็โกนผมแล้วไม่อยากถ่ายแล้ว เอาแค่นี้ดีกว่า จริงๆตอนเป็นพระก็อยากถ่ายนะ แต่ว่า มันจะไม่เหมาะสมตอนเป็นพระมันยืนถ่ายคลิปนู่นนี่นั่น มันจะไม่เหมาะสมมันก็เอาเท่านี้ดีกว่าครับ ก็แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วของกิจกรรมของนาคนะครับ
Okay.
ตลอด 5 วันที่ผ่านมาก็จะมีประมาณนี้ส่วนวันนี้ก็ไปดีกว่าบาย
Daylight, but I'm stuck on a feeling. Life sucks, 'cause they want us to be so right. I can't sleep at night, tomorrow will be bright. There's no one on the side, and I missed all of the fun, yeah. And I just wanna blue, I just wanna blue. Please don't take my life from me. Oh, you took away all of my inner peace. Don't you tell me how to live. Oh, I'm on my way, just let me be.
Let's go.
I can't sleep at night, tomorrow will be bright. There's no one on the side, and I missed all of the fun.